เอาสบายดีพี่น้องมาพ้อกับบ่าวสีเทียนพาแดกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้มากับอ้ายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิไปไสอ้าย
โอ้มื้อนี้สิพาพี่น้องสิพาไปใส่จิตบัดนี้
มื้อนี้
เออพาไปใส่จิต
อ้ายเพิ่นพาพี่น้องไปใส่จิตเนาะพี่น้องเนาะพาเบิ่งวิธีการใส่จิตเนาะพี่น้องเนาะ
เออแบบบ้านๆของบ้านเฮาเนาะ
อืม นี่พี่น้องโอ้
บ้านนอกของนามามามา
ธรรมศาสตร์งามงามพี่น้องธรรมศาสตร์นี่นี่โอ้
โอ้ครับครับครับ
ธรรมศาสตร์งามหลายพี่น้องนี่นี่เบิ่งกันแจ้งมีแต่บาสิเทียนสิแป้งเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะจิตบาสิเทียนเนาะพี่น้องเนาะมองใส่จิตบาสิเทียนมุ่นหมดแล้วพี่น้องก็บางทีก็อาจสิบ่ได้ถ่ายตอนแป้งเพราะตอนนี้ก็มันก็สิมืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอามีแต่บาสิเทียนคือสิบ่ได้ถ่ายแล้วตอนแป้งมันสิมืดแล้วพี่น้องมีแต่บาสิเทียนก็สิแป้งแหละมื้ออื่นบาสิเทียนที่ถ่ายต่อเนาะพี่น้องถ่ายตอนอ่าตอนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนไปเบิ่งมื้ออื่นเนาะว่าสิได้ลายส่ำใดก็บ่าวสีเทียนก็สิถ่ายเฮ็ดเป็นวิดีโอต่อเนาะพี่น้องเนาะก็สิประกอบนำกันเลยคลิปมื้อนี้กับคลิปมื้ออื่นพี่น้องนี่โอ้มุ่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่ใส่ได้แนวใดนี่มุ่นหมดแล้วนี่กะโอ้นี่พี่น้องนี่จิตบ่าวสีเทียนนี่กะมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นมื้ออื่นโอ้โอ้พี่น้องมองใส่จิตบ่าวสีเทียนมุ่นหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำมันขึ้นแห้งเนาะตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่ามุ่นเลยพี่น้องโอ้บ่าวสีเทียนสิได้แป้งไหมเลยเนาะพี่น้องเนาะก็บางทีก็ตอนนี้ก็สิค่ำแน่เนาะพี่น้องเนาะพุ่นเห็นฮอดอันนั้นเดือนพุ่นพี่น้องนี่นี่พี่น้อง วันนี้ไปใส่จิตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่าวสีเทียนก็สิไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้หลายส่ำใดเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปใส่เด้ก็ฝนก็บ่ได้ตกแน่เนาะมื้อนี้เนาะเมื่อวานนี้ก็ฝนบ่ได้ตกพี่น้อง แล้วก็สิเบิ่งดูว่าสิได้หลายส่ำใดหรือว่าบ่ได้ได้คือตอนนั้นบ่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวสีเทียนก็บ่ฮู้คือกันเนาะถ้าว่าได้ถ้าว่าถึกก็แสดงว่าเออก็โอเคอยู่ถ้าบ่ได้ก็มีแต่จำแจวคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ยังข้ามทุ่งนาอยู่เนาะพี่น้องเนาะทุ่งนานี่บ่แม่นทุ่งนาบาสิเทียนเนาะพี่น้องทุ่งนาเขาเนาะนี่เขานี่พี่น้องนี่พี่น้องทุ่งนาพี่น้องทุ่งนาเขาเจ้านี่โอ้หญ้างามหลายพี่น้องหญ้าหอดจิตแล้วพี่น้องนี่โอ้ได้ปลาอยู่บ่เด้หรือว่าสิได้อีสังนี่โอ้พี่พี่น้องโอ้โอ้พี่น้องโอ้มีปลามีปลาพี่น้องมีปลามีปลาพี่น้องนี่โอ้อยู่ทางไหนเนาะนี่พี่น้องนี่ปลาเห็นบ่พี่น้องปลาบ่โอ้
มามามา
คัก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 มานมานพี่น้องเอาไปเอากระสอบก่อนพี่น้องเอากระสอบก่อนโอ้มื้อนี้มานพี่น้องมื้อนี้โอ้ใส่กระสอบเลยพี่น้องนี่
เออกระสอบมาแย่
ฮะ
เราให้แย่กระสอบเลย
มาให้นะตัวลงกี่ตัว ตั้งที่เลย
เย็น
เออรับรับแล้ว นี่พี่น้องนี่ ใส่กระสอบพี่น้องใส่กระสอบ นี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ โอ้ปลาปลาพี่น้องปลาเอาหรอปลาไม่หรอ ปลาปลาพี่น้องนี่ ใครตาหัวตา ใส่ต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อืม แล้วพี่น้อง นี่พี่น้องทำไมทอกตัวน่ะ ก็โตแล้วแหละ ฮะ
เป็นบักสองข้าม
ทำไมตัวน่ะ
ข้าแม่ตัวตาย
น่ะ โอ้ใครแน่ โอ้มือนั่นบ่ได้มือนี่ใครแน่เว้ย นี่ โอ้ปลาปลาพี่น้องปลา นี่ ปลาเลยพี่น้องนี่
เฮ้ย
ปลาเวกเลย เออดอยนะ
โอ้หมา
โอ้ ปลาพี่น้องนี่ ตัวนี้ยังเต้นอยู่ตัวนี้ นี่ทางใน นี่ยังลายนี่
ถ้าขาดตัว แล้วอายต่อตำแหน่งของตัว
พี่พี่น้องโอ้ มานมานมานพี่น้องมาน อย่างเงี้ยเลย โอ้มานลายพี่น้องนี่ ได้ลายเติบพี่น้องเอ้ย พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะนี่ปลานี่เนาะ นี่ พอได้กินพอได้กิน
มองครับ
อืม นี่แน่พี่น้องอ๋อนี่ ใส่นี่ ป้านี่ก็มีพี่น้องนี่ป้านี่นี่แต่ว่ามันอยากเน่าเลยมาปบักตีแน่ตัวไกลตัวเตอ
อันน่ะเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์อะนะครับ
หมอ
เนี่ย
หมอเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เอ้าให้ปะใส่ให้ปะแม่อันบ่จวนเวียกก่อสร้างให้ปะปะปะปักที่ปักตอนบ่อนบัญจาออกออก
น่าเหรอ
อะไรครับอะไรอะไรเป็นวันหนึ่งที่
มีป้าอันนี้น้ำพี่น้องนี่ป้านี่นี่เป็นป้ายังอะไรอันนี้นี่พี่น้อง <coughs> แล้วเนาะพี่น้องเนาะจิตก็ได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ได้ใส่ต่อแล้วเนาะก็มื้อแลงก็สิไปเบิ่งต่อแล้วก็มื้ออื่นก็คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็สิจบเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสีเทียนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เอ้าบ่าวสีเทียนก็ขอขอบใจที่รับชมเนาะพี่น้องเนาะเอ้าบ๊ายบาย